อัปเดตความเคลื่อนไหวของสาวๆ blackpink นะคะ แล้วก็มีข่าวดีรวมถึงข่าวลือค่ะ มาเล่าให้ฟังด้วย โดยโรเซ่นะคะ ตอนนี้ค่ะ เธอก็เดินทางกลับถึงเกาหลีใต้โดยสวัสดิภาพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเธอค่ะก็มีการมาอัปเดตรูปภาพใหม่ๆนะ ลงใน IG ของเธอค่ะ ตอนที่เธอนั้นอยู่ที่ปารีสให้กับเราได้ดูกันด้วยนะคะ และข่าวดีต่อมาค่ะ ก็เป็นข่าวดีของน้องลิซ่าค่ะ ที่ตอนนี้เพลง Lalisa ก็ขึ้นอันดับ1บน iTunes นะคะ ทั่วโลกค่ะ มากถึง 102 ประเทศกันเลยทีเดียวทำให้ Lalisa ค่ะกลายเป็นเพลงของศิลปินเดี่ยวหญิงนะคะ ที่ขึ้นอันดับ1มากที่สุดในประวัติศาสตร์ ร่วมกันกับเพลง Hello ของ Adele อีกด้วยนะคะ เพลงของ Adele เนี่ยเคยครองสถิตินี้ค่ะ มานานถึง 7 ปีด้วยกัน แล้ววันนี้ Lalisa ค่ะก็ทำได้นะคะ นับเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม และแน่นอนค่ะว่าสถิตินี้นะถือได้ว่าเป็นศิลปินหญิง K-POP คนแรกแล้วก็คนเดียวในประวัติศาสตร์ของ K-POP ที่ทำแบบนี้ได้อีกด้วยนะคะ ว้าวไปเลยใช่ไหมล่ะ ก็มาร่วมฉลองนะคะ แสดงความยินดีให้กับโซโล่ครั้งนี้ของน้องลิซ่ากันได้เลยนะคะคุณผู้ชม ส่วนข่าวดีข่าวถัดมาค่ะ อันนี้เห็นเขาลือๆกันนะคะว่ายายเกียวค่ะอาจจะไปรับบทนะเป็นหนึ่งในซูเปอร์ฮีโร่ของ Marvel เขาละค่ะ คือเขาก็ลือกันว่านะคะ Marvel Studio ค่ะ จะมีการสร้างซีรีส์นะคะ ที่ชื่อว่าทีม Agent of Atlas นะคะ ซึ่งก็เป็นทีมซูเปอร์ฮีโร่ฝั่งเอเชียค่ะ เขาก็ลือกันว่าเจนนี่ค่ะ น่าจะได้รับบทนะ หรือว่าได้รับการทาบทามนะ ไปแสดงในบทของ Luna Snow นะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะก็ยังไม่มีการ confirm แต่อย่างใดนะ เราก็คงจะต้องตามรอดูกันไปนะคะ เรื่อยๆค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้ค่ะก็มาร่วมฉลองแสดงความยินดีให้กับน้องลิซ่ากันก่อนเลยแล้วกันนะคะ เธอค่ะคือศิลปินหญิงคนแรกและก็คนเดียวของ K-POP ตอนนี้นะคะ ที่มีเพลงขึ้นอันดับ1บน iTunes ทั่วโลกมากถึง 102 ประเทศกันเลยทีเดียว ก็ร่วมกันกับ Adele ค่ะ ศิลปินชื่อดังของโลกนะคะแอดก็เอาข่าวอัปเดตข่าวสารใหม่ๆมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า